จน ถอนขึ้นมา ขาอยู่ลึกมาก เนี่ย ขาอยู่ลึกมาก สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่รักทุกคนมามาค่ะเก็บเห็ดเก็บเห็ดค่ะวันนี้ชวนเพื่อนๆเก็บเห็ดอีกค่ะป่าหลังบ้านคือเก่าละค่ะป่ะ เดินตามแม่บ้านมาค่ะตามแม่บ้านมาพาขึ้นป่าหลังบ้าน ส่องเห็ดเก็บเห็ดกันเลยค่ะวันนี้ก็จะพา ขึ้นป่าหลังบ้าน ส่องเห็ดเก็บเห็ดคือเก่านะคะเนี่ยค่ะเดินขึ้นไปตรงจุดนั้นนะคะป่ะ ตามมาตามมา ว่าจะได้เก็บกี่ดอกวันนี้วันนั้นแม่บ้านเจอหาดอกค่ะ ว่าจะขึ้นมาเก็บพอขึ้นไปละหมดเลยค่ะกวางป่ากินหมดก่อนค่ะวันนี้แม่บ้านเดินกับน้องมาแม่บ้านเห็นอีกประมาณเจ็ดแปดดอกค่ะแม่บ้านจะพาเพื่อนๆเก็บเนาะค่ะเนาะมาตามแม่บ้านมาเก็บอีกคือเก่าค่ะหลังบ้านนี่แหละค่ะ ถ้าเราไม่เก็บ ก็ ไม่ทันกวางนะคะเพราะว่ากวางป่าชอบกินเหมือนกันค่ะ เดินขึ้นป่าทรีทรีมาขึ้นป่าทรีทรีทรีมาโอ้ย เดินแค่นี้ก็เหนื่อยเลย เดินแค่นี้ก็เหนื่อยแล้วแต่ว่า เห็ดนี่หลายหลายค่ะ เห็ด เห็ดหาดนี่ค่ะวันนั้นแม่บ้าน แม่บ้านเอา ไปขั่วก้อยเนาะแซ่บๆค่ะ น่ะวันวันก่อนนะแม่บ้าน เจอตรงจุดนั้นนะคะห้าดอก จุ่มเดียวเลยนะคะ พอตื่นมาว่าจะขึ้นมาเก็บค่ะ ไปหมดค่ะบ่ได้เก็บค่ะกวางเอาไปกินก้อนค่ะ เห็ดลังแหลกออกเยอะๆแต่แม่บ่เก็บค่ะแม่บ้านจะเอาแต่เห็ดผึ่งค่ะ นี่เนาะค่ะดอกแรก ดอกแรกดอกแรกค่ะ ตัดเลยนะคะเราไม่ต้องปอกขาค่ะตัดเลยค่ะตัดสูงหน่อยนึงเนี่ยค่ะ ก็จะประมาณนี้ กวางปลาบ่ทันแม่ปางละช่วงนี้แม่บ้านจะกินก้อนกวางปลาเอ้ยยุงก็เยอะอ่ะ ขอตัดเลยนะคะเพื่อนๆค่ะดอกที่สองค่ะ อืม อ๋ออ๋อ อ๋ออ๋อ มีแต่ดอกงามๆค่ะ เราต้องรีบเก็บก่อนนี่ กำลังงามเลย ความสุขส่วนตัวนะคะ ปีนี้บ่ต้องไป เข้าป่าค่ะเอาอยู่นี่ละค่ะหลังบ้านก็ได้แกงแล้วค่ะแม่บ้านเจออีกแล้วนี่ค่ะ สองดอกนี่ค่ะเห็นบ่คะ ตุ่มๆเลยเนี่ยค่ะ นะคะ เนี่ย นี่ แล้วก็ นี่เก็บเลยค่ะ หากินง่ายเนาะค่ะเพื่อนๆที่รักค่ะ แม่บ้านขอ อนุญาต คือเก่าเนาะค่ะเนาะตัดขาค่ะ ตัดขาประมาณนี้ บ่ต้องเสียดายดอกอันนี้เพิ่นนี่ค่ะ บ่ต้องเสียดายค่ะ ขาเพิ่นขาแน่นมากเลย เก็บดอกนี้ต่อเลยค่ะดอกนี้ดูค่ะขาโอ้ยเบิ่งค่ะดูค่ะ เดี๋ยวขอถอนเนาะจน ถอนขึ้นมา ขาอยู่ลึกมาก เนี่ย ขาอยู่ลึกมาก อุ้ยงามคัก งามคักงามแน่งามไม่เละ งามอีหลอ ปอกขาเรียบร้อยค่ะ จะแหล่ๆแบบนี้ไม่ต้องตกใจเวลาเราจับยองเพิ่นเพิ่นก็จะเป็นสีม่วงๆประมาณนี้ค่ะกินในว่าแซ่บ แกงบ่เมือกนะคะแกงแบบยำกรุบๆค่ะแม่บ้านชอบค่ะ ดูเห็ดดอกนี้ค่ะเพื่อนๆที่รักค่ะ เห็ดดอกนี้ดู งามเนาะค่ะเนาะ สุดยอดเลยวันนี้ สุดยอดเลยวันนี้ ตุ่มๆเลยค่ะ ตุ่มๆเลย ขึ้นมาส่องดูก็ได้เก็บอยู่ได้ละเห็ดก็ได้ ดูดอกนี่คือมางามแท้ล่ะ ดอกนี่คือมางามแท้ล่ะงามก็โมเลยค่ะดูค่ะ แข็งปุ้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 งแบบนี้คือสุดยอดเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ สุดยอดอลังการงานสร้างเลยเห็ดโอ้ย ก็มาคักแต่ก็มาคักก็มางามแต่ ยังค่ะ
เก็บเก็บ
ถอนเลยค่ะเดี๋ยวขอถอนเลยนะตัวเนี่ยบ่อยากตัดค่ะอยากถอนแล้วก็ให้ดูขาค่ะเนี่ยอยากถอนแล้วให้ดูขาค่ะ นี่เดี๋ยวแม่บ้านจะมา หลอกหลอกขาออกทีหลังค่ะงามบ่งามบ่งามเนาะ งามเด้อะ เรียบร้อย เห็ดขึ้นมาก็ได้กินโหลด หลอกขาปอกขาเพิ่นกับประมาณนี้แหละค่ะเพื่อนๆค่ะ โอ้ยดีใจจังเลย ดีใจจังเลย ได้พอแกงเลยค่ะมากมาทางนี่ก็เจออีกแล้วค่ะกำลังเลยค่ะกำลังเลยค่ะโอ้ยสุดยอดอลังการงานสร้าง
ค่ะมัน
บ่เสียเที่ยว บ่เสียเที่ยวที่ขึ้นมา อันนี้บ่ต้องถอนค่ะตัดเอาเลยค่ะ ตัด ดอกนี้ก็ตัดเลยค่ะ นี่สองดอก เป็นได คักบ่
เห็ดหลังบ้าน
ซ้อนเห็ดมันปูนี่ค่ะกำลังออก แต่ว่าแม่บ้านจะเอาเห็ดเผิ่งดอกนี่ค่ะ กำลังออกเหมือนกันค่ะเนี่ย โอ้ยเห็ดมันปู ดูเห็ดมันปู นะคะ นั่นค่ะ เยอะอยู่เห็ดมันปูก็ได้ แต่ว่าดอกน้อย ดูดอกนี่ค่ะกำลังออกเหมือนกันค่ะแต่แม่บ้านจะเอา <laughs> แม่บ้านจะเอาเดี๋ยวกวางมากินบ่ได้เก็บอีกค่ะ เนี่ย ดูขาเพิ่น ตัดเลยค่ะ เดินออกมานี่ก็ทางนะคะแต่ก็ยังเป็นเขตแดนของแม่ปางอยู่ค่ะ เขตแดนของแม่ปางไปถึงนู่นค่ะ ต้นไม้ใหญ่ๆนั่นค่ะ ต้นไม้ใหญ่ต้นนั้นค่ะ พ่อบ้านต้องขึ้นมาตัดหญ้าประจำค่ะ ทาง เดิน ประจำ นี่ค่ะเห็ดผึ้งนี่ก็ออกแล้วค่ะดูค่ะ เนี่ยเห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งเยี่ยวนะคะ เนี่ยกินได้นะคะ กินได้ค่ะเนี่ย จะประมาณนี้กินได้ค่ะ ออกแล้วเห็ดผึ้งเยี่ยวนี่ก็ได้ สุดยอดของป่าเห็ดค่ะ สุดยอดของป่าเห็ด เดินสะดวกสบาย เก็บเห็ดง่ายค่ะ อุ๊ยเดี๋ยวจะให้ดูเห็ดผึ้งนี่ค่ะ ขึ้นมาบ่กี่นาทีก็ได้เลยเห็ดค่ะได้แกงหนึ่งพอดีสำหรับกินคนเดียวของแม่ปางเนาะค่ะเนาะ ได้พอดีค่ะเห็นไหมแป๊บเดียว ขึ้นมาบ่กี่นาทีก็ได้เก็บเลยเห็ดเนี่ยค่ะเห็ดมันปู ส้มกำลังออก นี่ล่ะค่ะเพื่อนๆที่รักค่ะ ดีแบบนี้ล่ะค่ะได้อยู่ในชนบทมีป่าเห็ดหลังบ้านของตัวเองก็ดีแบบนี้ล่ะค่ะโอ้ยอะอยากอวดค่ะปูดอกนี้ขึ้นมาดอกใหญ่กว่าหมู่แท้เนาะ
มัน
ดอกแรก ดอกแรกดอกใหญ่กว่าหมู่ใจบ่ได้ว่าจะบ่เก็บ ว่าจะบ่เก็บค่ะเพื่อนๆค่ะเห็นมันงามเนาะ เก็บก่อนค่ะ อันนี้ได้เก็บหันอ่านี่ค่ะเห็ดมันปูส้มสองดอกแล้วค่ะมีแต่ดอกงามๆดอกพอใส่ได้ กำลังออกค่ะเพิ่นกำลังออกเยอะเลยได้เห็ดแล้วปะค่ะ เอาไปล่าง เอาไปล่างต้ม ใบแกงเนาะค่ะเนาะ โอ้ยดีใจ ดีใจ ได้แกงหนึ่งพอดีค่ะ ดีใจค่ะ ดีใจแน่ ขึ้นมาแป๊บเดียวก็ได้ละค่ะ โอ้ยดีใจค่ะ เดี๋ยวจะเอาไปต้มนะคะ ไปหั่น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 แล้วก็ต้มค่ะ ไปะเข้าบ้านกันค่ะ เดินทั่วแล้วค่ะ เดินทุกจุดแล้วค่ะ ได้แค่นี้ค่ะ วันนี้ ได้แค่นี้ค่ะไปะเดี๋ยวจะให้ดูนี่ครับเข้าบ้านต้มเห็ดกัน
เห็ดมันปูค่ะ อยากให้ดูค่ะเนี่ย ออกเยอะมาก
แต่ว่าดอกบ่ใหญ่นะคะ เลาะแปะและเหลืองๆดองๆแน่งๆนะคะ ปะเข้าบ้านล่างเห็ดต้มกันเลยค่ะ ดูค่ะเห็ด เห็ดน้ำหมากดอกนี้ออกกลางทางเลยค่ะ ทางเดินเลยค่ะ คักบอกเห็ดมีทุกจุดทุกมุม ออกทุกจุดทุกมุม โอ้ย ดอกไม้ก็งาม ดอกไม้ก็งาม กำลังงามเลยดอกไม้ก็ได้ เข้าบ้านต้มเห็ด ล้างเห็ด ต้มเห็ด แช่แข็งไว้แกง เวลาอยากกินอยากแกงก็ดึงออกมาแกงนะคะเนาะ อืม น้องหมากุกกี้อยากไปด้วย แม่บ้านบอกไปด้วย นั่นน่ะ สุดเก็บเห็ด สุดเก็บเห็ดค่ะ บ่ต้องไปไกล เราบ่ต้องแต่งตัวแบบ <laughs> เข้าป่าค่ะ แต่งตัวแบบอยู่บ้านค่ะ นี่ค่ะ ได้แกงหนึ่งพอดีค่ะ ต้มยี่สิบนาทีนะคะ เพื่อนๆที่รักค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนเนาะค่ะ เพื่อนๆที่รักค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆที่เข้ามา support และให้กำลังใจแม่ปางและน้องณลินตลอดทุกคลิปที่ลงนะคะ ไปแล้ว บ๊ายบาย ถ้าออกอีกเดี๋ยวจะพาเก็บอีกนะคะ ถ้าวันไหนว่างๆ จะพาเขาป่าไปดูที่แม่บ้านไปส่องบางเดือนที่แล้วเนาะค่ะ ว่าจะออกยังเนาะค่ะเนาะ แต่ในหลังบ้านก็พอกินละค่ะ เก็บมาเยอะก็กินไม่ทันค่ะ เพราะว่าไม่มีคนกินด้วยค่ะ กินแต่แม่ปางคนเดียวค่ะ บาย ไปแล้วค่ะ เนี่ยแกงหนึ่งพอดีค่ะ